ไม่ไหวไม่ไหวปวดหัว
จบแล้วเราคุยกันแล้ว
อ่ะนะคะ ตอนนี้ก็พื้นแห้งแล้วได้เวลาขัดนะปูนแล้วนะคะ
เดี๋ยวออกมันคืออะไรนะบ่เห็น
เราขัดหน้าปูนใช้คำว่าเราขัดหน้าปูนใช่ไหม
เราขัดหน้าปูนครับ
มืดมืดเขาบอกเราขัดหน้าปูน
เราขัดหน้าปูน
บอก
แห้งแล้วนะมืดเขาอยู่แล้ว
เอาปูสนามมัน
ลูกแล้วมันว่าขัดมาทางไหนครับมาทางไหน
มีแห้งแล้ว
เอาน้ำโรยน้ำโรย
แล้วนะคะพี่น้อง
ครับ
โอ้โหแข็ง
ใส่น้ำแล้ว เอาซัดดิโอ้
ก็ฟองน้ำมา
วานน้ำให้
โอ้มีรูนะคะบ่าวมืดโอ้สตอรี่นะคะ
เอาเท่าไหร่
อร่อยแล้ว
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ พี่
บ่มีค่ะ
ยังงงนะจอดเรือนิดเหรอ
เอาไม่อันนี้เลย
ไป
มันแค่ปูนน้ำเก่า
คิดปากแปร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปากแดงนะครับ
เดี๋ยวไม่อนุญาตเข้าพื้นที่ในรอบหน้านะ
แว่นอันนี้ครับขอนะครับพี่ครับชิดปากแปรยกให้ครับขอบคุณชิดปากแปรครับ
อะไรนะ
เอาต้องเฝ้า ต้องเฝ้ามันเรียกไปจองให้เรากินบริษัท
พี่ วันนี้กินบอระเพ็ด
เดี๋ยว
โดดน้ำไม่เอา
โดดน้ำไม่เอาวันนี้โดดน้ำไม่เอากินบอระเพ็ด
รู้เรื่องมา
เออเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว เราต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่
ทำมอพิษได้อยู่แต่รถน้ำไม่ไหว
ดูท่าทางแล้วเล่นเมื่อไหร่กระโดดมานั่นแหละ
อย่าพี่ผมแชมป์อำเภอนะ
เอาลงไปเข้าทีมด้วยดิ
โอ้ยลุงยายโดนออกเลยแรงเยอะ
อันนั้นกินพาเลย
กระจอกครับกระจอก ผมต้องเจอ
อันนั้นกินพาเลย
ผมต้องเจอระดับทีมชาติ
ผมใส่เสื้อมาแล้วนี่
แต่เพื่ออะไรเพื่อน้ำบอก
นี่เกมกระโดดน้ำอยู่ข้างหลัง
ใส่เสื้อใส่เสื้ออาจารย์โอ้ไม่ใช่
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
ชมรมอ๋อเอื้ออาทรบางใหญ่ซิตี้โอ้เตรียมพร้อม ขัดน้ำมัน
ขัดหน้ามันเลยเหรอ
ขัดน้ำมัน
เออเอาเข้าไปอัดให้เต็มที่
เอาที่
ใช่ไหมหมีกันมืด โคมีโคมี
มันหาวโพด
เลยนะคะ
ยายสมอน น้องนกสั่ง เสื้อให้ยายสมอน สองแถมเจลอาบน้ำ โอ้ไปรับแล้วบอก โอ้ ยอดเลยยายรู้เร็วกว่าผมอีก เหรอคนละชุดใช่ไหม คนละชุดใช่ไหม ไม่รู้อีกโอ้เราบอก ยายสมอนเร็วมากเร็วมาก ยายสมอนจะไปขัดหน้าปูนช่วยลุง
อะไรวะ
สองงาน ไปไหนลูกไปไหนไปไหน
เปล่าเด้อ บ่ทันเรา เอาสิกด
เดี๋ยวเดี๋ยวที่กด
โอ้ มันเป็นแผนตัวนี้
กดเองเลย
สั่งเสื้อ
เพราะเป็นคลิปสองคืออะไรวะครับ
เสื้อสองตัวฟรีเจลอาบ
บ่เป็นสามหรอก
ผมก็ไปเดินหาแม่สมอนไม่เจอ
นี่กำลังงามเลยทั้งนี้
นี่
เอาน้ำมา ทำเปล่าเลยไหม เอาน้ำมานี่นะ
จากสวิตเซอร์แลนด์มาอยู่ ธุรกิจปลาหลด ปลาหลดปลา หลด
เกียงยังเหลืออยู่หรอวะ
แตก
จ้า
ฝั่งนี้ย้อนแสงนะครับ FC เดี๋ยวเราไปอีกฝั่ง
ให้กำลังใจ
ก่อนน้ำให้ไปบ้านนอกไปนะ
โอ้ยแจ๋วเลย
อ้าว เขาจะปาดออกไปได้นี่ไม่แล้วได้นี่
เอา
ขอโทษลูก
มาลุงวางมา
แม่สิแซวคนใหญ่
โอ้โห
โอ้ยเล่นน้ำสงกรานต์ละ
ครับลงมือเลยนะพี่ครับนะ
ครับบอสใหญ่ครับ
มือโปเลยนะคะ
ครับนะนี่ครับบอสใหญ่เรา
อุ้ย อุ้ย
พุ่นเขาทางลงพุ่น
ตรง
นั่นละ
มันแฉะไปใช่ไหม
แล้วมืออาชีพต้องไปทางผู้ไหน
มันแฉะไป
ไปอยู่รอบนอก
อือ
มารับช่างว่างตรงผู้ไหนผู้กองว่าง
โอ้เพิ่นรักเฮ็ดเป็นอยู่เด้นี่ลุงพันธุ์ก็ได้
พอไปนั่นนะเอาได้เรื่อง
เดี๋ยวว่าเป็นแค่นี้เลยเป็นมากกว่านี้อีก
อือ
นี่ต้องออมมือ โอ้ยเบิ่งกับมันเบิ่งหน้าผากมันนี่เป็นหยัง
ว่าเห็นหยังเปลี่ยนนี่โอ้ย
บอกกำลังสิย่องว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดงาม
มันใส่หัวจนเหลื่อมหมดแล้วนะ
คนทำงานจนกระเป๋าที่ก็ดีครับดูนะครับมืออาชีพมาแล้วลุงวางมาแล้ว วางมาแล้ว
ไอ้เมือดขาวน้ำให้ไอ้ชิดแน่เพิ่นฮ้อนแล้วน่ะ
มาหงอย่างนี้ละบาดง่าย
เออนั่นแหละพอดี
ก็ดีเลยวะก็ดีเลยวะมันได้ขึ้นเหรอ
พูนพูนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเอ๊ะเฮ็ดเป็นนี่
แจ๋วมาก
เออเฮ็ดเป็นกับพ่อบอกได้เลยลุง
ไป
เฮ็ดเป็นไหม
แกทำเป็นแต่แกนี่เฉยผู้รับเหมา
โอ้ยมานะแม่มาซอยเดี๋ยวมันคือที่บ้านนี่
ผู้รับเหมารายใหญ่เก้าดูเขาบ่ได้ลุงพันธุ์ยังบ่แล้วเด้
เออบ่แล้วแล้ว
ปลาเช้าสั่ง
พอไปในมือเลยปากันนะ
พูดแล้วพูดได้สาดหน้าของแบงได้กูจะไปปาดเอาเด้อไปปาดเด้อลุงพันธุ์
จ้า
น่ะฮะน่ะฮะน่ะเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
ไม่ยาก
โอ้
มืดเอาหน้ามือถึงครับ แขนยาว ลุงว่างเอาลง เออ
โอเคนะครับ FC คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจับเล็กจับน้อยนะครับ เดี๋ยวช่วยงานพี่ๆ เพิ่นก่อนนะครับ
เออ อยู่พุ่นละ โอ้ ลูบไปลูบมามันอันนั้นเข้า อันนั้นเข้า